สวัสดีครับแฟนๆรายการของ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังเปิดเครื่องรับชมช่องของป.ปลาอยู่ในขณะนี้แล้วก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม ช่องของป.ปลานะฮะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณ ทุกๆคนทุกๆท่าน พี่ๆน้องๆทั้งหญิงและชายฮะ ท่านผู้ชมฮะ แฟนๆรายการครับตอนนี้ป.ปลาจะ มาประกาศรับซื้อฮะ ขอด่วนเลยฮะดูนะคลิปนี้ใครมีป.ปลาขอด่วนเลยสำหรับเหรียญ10บาท2สีที่ระลึก วาระต่างๆนะฮะซึ่งมีทั้งหมดก็เรารู้กันแล้วว่ามีอยู่ประมาณ61วาระนะฮะ ใครมีนะฮะ ป.ปลาต้องการเป็นอย่างมากสำหรับคลิปนี้ใครมีแล้ว ดูคลิปอยู่นะฮะก็ สามารถ ส่ง เหรียญเข้ามาทางไลน์นะฮะ มาพูดมาคุยกับป.ปลานะฮะ ป.ปลาอยากได้ ค่อนข้างมากเลยนะฮะ ค่อนข้างมากเลยตอนนี้ขอด่วนๆเลยนะฮะ ขอด่วนๆเลยเพราะว่ามี เพื่อนๆชาวนักสะสมนั้นไลน์มาขอแบ่งจากป.ปลา แบ่งปันนะฮะแบ่งปันจากป.ปลา เพราะว่า แฟนๆรายการบางคนบางท่านเนี่ยยังไม่มีเข้าไปสะสมฮะแต่บางครั้งเนี่ยก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนที่ง่ายที่สุดก็คือติดต่อมา ช่องทาง YouTube ช่องซื้อขายเหรียญนั่นนะท่านผู้ชม เขาคงจะเข้ามาติดตามจะดูคลิปของป.ปลาแล้วก็เลยถามซื้อจากป.ปลานะฮะ มีหลายคนหลายท่านพอสมควรแต่ป.ปลานั้นยังมีเหรียญ10บาท2สีที่ระลึกเนี่ย ยังเหลืออยู่ไม่กี่เหรียญนะฮะฉะนั้นใครที่มีนะฮะมีสะสมไว้เยอะๆแล้วอยาก จะขายกับป.ปลานะก็ติดต่อมาทางไลน์นะฮะ P.PA333 นั่นคือไลน์ของป.ปลานะฮะ P.PA333 ซื้อจริงนะฮะเหรียญที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไป สำหรับคลิปนี้เช้านี้นะฮะก็ มาขอประกาศรับซื้อแบ่งปันจาก นักสะสมจากแฟนๆรายการที่มีเหรียญ10บาท2สีที่ระลึกเก็บไว้เยอะๆนะฮะ แล้ว อยากจะแบ่งปัน ให้กับป.ปลาเพื่อป.ปลานั้นไปแบ่งปันให้กับ เพื่อนๆชาวนักสะสมที่ อยากจะมีเก็บสะสมแต่ยังหาไม่ได้นะฮะ ป.ปลาก็เลยมาประกาศขอแบ่งปันประกาศรับซื้อจากแฟนๆรายการนะฮะใครมีนะฮะขอด่วนๆนะฮะสำหรับเหรียญ10บาท2สีที่ระลึกวาระต่างๆสามารถส่งขายกับป.ปลาได้นะฮะ ย้ำนิดหนึ่งนะแฟนๆรายการนะถ้าเป็นไปได้นะฮะ ขอเป็นคละพศเอ้ยโทษทีนะฮะคละวาระมานะฮะขอเป็นคละวาระมาเพราะว่า เข้าใจนิดนึงนะครับเพราะแฟนๆรายการที่นักสะสมที่อยากจะได้ไปสะสมต่อจากซื้อต่อจากป.ปลาแบ่งปันจากป.ปลาเนี่ยเขาก็คงอยากจะได้ วาระที่ยังไม่มีนะฮะฉะนั้น ขอเป็นแฟนรายการนะใครที่ส่งมานะฮะก็ขอให้เป็นคละวาระนะท่านผู้ชมนะเพราะว่า ก็จะได้ให้แฟนๆรายการที่จะต่อจากพวกเราไปเนี่ย ไป เลือกวาระที่ยังไม่มีไปเก็บสะสมนะฮะแต่ป.ปลานั้นเป็นจุดกลางเป็นจุดยืนกลาง ก็จะอยากได้มาหลายๆวาระฮะเพื่อจะแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการที่ยังไม่มีวาระที่เขาต้องการนะท่านผู้ชม ด่วนเลยนะฮะใครมีเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึก วาระต่างๆนะฮะก็สามารถ ติดต่อกับป.ปลาได้นะฮะพิมพ์ P.PA 333 พิมพ์ P.PA 333 ก็ด่วนเลยครับคลิปนี้ขอด่วนเลยนะท่านผู้ชมนะขอด่วนเลยฮะ เพราะตั้งแต่เมื่อวานมีแฟนๆรายการเนี่ยขอแบ่งปันเหรียญ ที่ระลึกวาระต่างๆนี่จากป.ปลาฮะแต่ป.ปลานั้นยังมีไม่มากฮะวันนี้ก็ เลยมาประกาศรับซื้อต่อ จบแล้วนะสำหรับเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกวาระต่างๆต่อมาฮะก็คือ แฟนๆรายการที่เป็นนักสะสมแต่อยากจะ ง่ายๆว่าอยากจะขายเหรียญแบ่งเหรียญกับป.ปลาเนี่ยท่านผู้ชมฮะคือป.ปลาเข้าใจนะฮะมีอีกหลายคนหลายท่านฮะ ส่งเหรียญมาฮะ ก็คือป.ปลาพยายามจะเข้าใจว่าอาจยกตัวอย่างนะฮะ ยกตัวอย่างจากเหรียญ10 บาท ที่ติดอันดับหายากที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปฮะอย่างบางครั้งไม่มีปี 41 แต่มีปี 53 ที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปนะมีอยู่เหรียญหนึ่งประมาณนี้นะฮะแล้วก็มี34อีกเหรียญหนึ่งแต่ จะส่งมาขายกับป.ปลานั้นก็ มันก็จะยังไม่คุ้มค่าส่งนะฮะ จะยังไม่คุ้มค่าส่ง ก็เลย ยังไม่สามารถส่งให้กับป.ปลาได้แต่อยากจะให้ดูคลิปนี้นะฮะ คือทุกเหรียญที่ทุกชนิดราคาที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปเนี่ย แฟนๆลองเอา เหรียญที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปนะฮะยกตัวอย่าง เหรียญนี้มีอย่างละเหรียญนะฮะ ป.ปลาประกาศรับซื้อไปนี่6 ปีพศด้วยกัน มีอย่างละเหรียญนะท่านผู้ชมแต่ก็ยังไม่พอจำนวน ที่จะส่งใช่ไหมฮะเพราะว่าจะไม่คุ้ม ป.ปลาเข้าใจฮะแต่ป.ปลาก็ไม่สามารถที่จะซื้อราคาสูงไปกว่านี้ได้นะฮะยกตัวอย่างแฟนๆรายการนะมีทั้ง6 ปีพศที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปแต่ก็ยังไม่มากพอแต่ลองไปตรวจสอบเหรียญของท่านนะว่าท่านน่ะ มีเหรียญแบบนี้เพิ่มเติมหรือเปล่า ยกตัวอย่างนี้อันนี้6เหรียญ <coughs> ต่อมานะฮะอันนี้มีอีก10เหรียญ แล้วก็มีเหรียญแบบนี้อีกอย่างละ5เหรียญหรือ3เหรียญเนี่ย แฟนๆรายการก็สามารถรวบรวมนะรวบรวม <coughs> ส่งมาขายกับป.ปลาได้นะฮะอย่าไปรอแบบชนิดใดชนิดหนึ่งให้ครบนะฮะ ถ้าคิดว่าจะแบ่งปันและอยากขายฮะเพราะมีแฟนๆเนี่ยเข้ามาถามว่าเหรียญนี้ซื้อไหมแล้วซื้อราคาเท่าไหร่ <coughs> แล้วก็เงียบไปนะฮะ เงียบไปแล้วก็มีมาอีกฮะถามอย่างนี้ ซื้อไหมราคาเท่าไหร่ฮะคือป.ปลาเข้าใจนะว่ามีอยู่เหรียญเดียวเนี่ย ก็ไม่สามารถส่งมาขายได้นะท่านผู้ชมไม่สามารถส่งมาขายได้ ฉะนั้น ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะใครที่ดูคลิปนี้อยู่ สามารถนะฮะสามารถรวบรวมหลายๆชนิดราคาที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปนะฮะอย่าไปรอนะฮะถ้าคิดว่าอยากจะขายถ้ารอแล้วท่านผู้ชมบางครั้งป.ปลาเข้าใจนะฮะ จะเป็นเหรียญ10 บาทหายากติดอันดับเนี่ยถ้าเกิดมีอยู่2เหรียญ3เหรียญ5เหรียญจะส่งมาก็ไม่คุ้มค่าส่ง เป็นแล้วก็เป็นยอดจำนวนการขายที่ได้ไม่มากนะฮะท่านผู้ชมป.ปลาเข้าใจฉะนั้น คลิปนี้แนะนำเลยนะฮะ สังเกตดูว่าติดตามช่องของป.ปลาประกาศรับซื้อเหรียญอะไรลงไปนะท่านผู้ชมนะช่วยดูในคลิปนะฮะ เพื่อ เราจะได้ มีจำนวนมากพอที่จะส่งขายนะท่านผู้ชมนะ หลายคนถามมาว่ารับซื้อเหรียญละเท่าไหร่คลิปนี้ป.ปลาก็หยิบเหรียญมาไม่ครบนะฮะดูเวลาก่อนนะท่านผู้ชมผ่านไปประมาณ8นาทีคือป.ปลาก็ไม่อยากจะ ทำคลิปเกิน10ถึง20นาทีท่านผู้ชมแต่ถ้าทำคลิปเวลาน้อยเนี่ย เร็วเกินไปเนี่ยก็รายละเอียดก็จะไม่ครบนะฮะป.ปลานั้นอยากจะพูดคุยให้ครบบางครั้งบางคลิปนะฮะอาจจะดูยืดเยื้อยาวนานก็ ไม่ว่ากันนะฮะใครที่มีเวลาก็ให้ช่วยดูนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะฮะป.ปลาเนี่ย เป็นการแนะนำนะฮะเป็นการแนะนำเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะท่านผู้ชมนะ เอาละฮะตอนนี้ ลองนะฮะเป็นเหรียญหลักๆที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปนี้ก็จะ สมมุตินะฮะท่านผู้ชม สมมุตินะฮะว่าแฟนๆรายการเนี่ยมีเหรียญ25 สตางค์นะฮะปีพ.ศ. 2530 ยกตัวอย่างนะฮะมีอยู่โทษทีฮะเดี๋ยวขอเก็บเหรียญแป๊บนึง มีอยู่1เหรียญใช่ไหมฮะหรือมีอยู่2เหรียญเนี่ยแล้วก็ เหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2503อ้าวผิดแล้วท่านยกตัวอย่างแล้วกันนะฮะเป็นพ.ศ. 2534นะฮะอีก อีกสัก อย่างละ2เหรียญนะท่านผู้ชมอย่างละ2เหรียญ ยกตัวอย่างนะฮะ ปอปานั้นรีบด่วนก็เลยไม่ได้หยิบเดี๋ยวดูก่อนครับแป๊บนึง ปอปาอยากจะให้ดูนะฮะเอาละฮะ ท่านผู้ชมมีเหรียญ50สตางค์25สตางค์ปีพ.ศ. 2532เหรียญแล้วเหรียญ50สตางค์ปีพ.ศ. 2534อีก2เหรียญ ต่อจากนั้นนะฮะ นี่ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมมีอย่างละ2เหรียญเนี่ย ก็สามารถรวบรวมคือปอปาแนะนำให้รวบรวมนะฮะคือเข้าใจแฟนๆรายการฮะ เพราะว่าจะสังเกตดูแฟนๆรายการเนี่ยจะถามฮะถามทางด้านราคาแล้วก็ บางท่านส่งเหรียญครุฑมา1เหรียญ ให้ดูไว้นะฮะเหรียญครุฑ1เหรียญ ปอปาประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละ10บาทนะฮะ ถ้าท่านมีเหรียญเรือหงอีกนะฮะอันนี้ก็ปอปาก็ประกาศรับซื้อเหรียญละ10บาท สภาพที่ผ่านใช้นะฮะแล้วท่านก็มีเหรียญเสด็จในวัดพระนคร ปอปาประกาศรับซื้อไปจำไม่ได้ฮะเอาง่ายว่าปอปาประกาศรับซื้อไปเหรียญละ20บาทแล้วกันนะฮะ แล้วก็มี25สตางค์50สตางค์2บาทปีพ.ศ. 2550 สีขาวแล้วก็มีสีทอง ปีพ.ศ. 2551 แล้วก็อาจจะมีเหรียญวาระรวมมาอย่างนี้นะฮะ ก็ขายได้เลยท่านผู้ชมนี่ก็ขายได้แล้วนะฮะ ไปบวกกับตัวนี้มีอย่างละ2เหรียญประมาณนี้นะก็ลองรวบรวมดูปอปาคิดว่าถ้าอยากจะขายเนี่ยก็สามารถ รวบรวมแล้วก็คุ้มค่าส่งแล้วก็มาแลกเงินจำนวนที่สูงกว่าหน้าเหรียญของแฟนๆได้แล้วนะฮะ แฟนๆรายการอาจจะเข้าใจผิดอยู่นิดนึงนะฮะว่า มีเหรียญอย่างนี้อยู่อย่างละ เหรียญเนี่ย ก็อาจจะไม่คุ้ม แต่ลองติดตามคลิปของปอปาดูนะหากมีอย่างนี้ อย่างนี้ ก็สามารถรวบรวมได้นะท่านผู้ชมนะ โอเคนะเข้าใจนะฮะก็คือ การขายเหรียญเนี่ย ถ้าใครติดตามคลิปของช่องนั้นๆอยู่เนี่ยก็จะรู้ว่าเขาประกาศรับซื้อเหรียญอะไรไปบ้างฮะ พยายามสังเกตดูแต่ปอปาเข้าใจนะฮะคลิปเก่าๆที่ทางช่องของปอปาทำออกไปเนี่ยเขาอาจจะลันไปอยู่ด้านล่างฮะแต่แฟนๆรายการที่เข้ามาติดตามใหม่เนี่ยก็ จะได้เห็นจะได้ดูแต่คลิปล่าสุดฮะฉะนั้นถ้าใครติดตามนะเนี่ยลองนะฮะ ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆคลิปเก่าๆแล้วท่านก็จะรู้ว่าปอปานั้นประกาศรับซื้อเหรียญอะไรไปบ้าง ยกตัวอย่างนะดูคลิปล่าสุดคลิปเดียวเนี่ยปอปาประกาศรับซื้อเหรียญนี้ใช่ไหมฮะ แล้วแฟนๆก็จะถามปอปายว่ารับซื้อเหรียญอย่างนี้ไหมรับซื้อเหรียญอย่างนี้ไหมแล้วอย่างนี้ล่ะอย่างนี้ล่ะ บางครั้งปอปาก็อาจจะยุ่งอยู่ใช่ไหมก็เลยไม่ได้เข้าไปตอบ พอไม่ได้ตอบ ไลน์ของแฟนๆเนี่ยก็จะลันหนีไปนะท่านผู้ชมนะ อาจจะเข้าไปดูแล้วไม่ได้ตอบเนี่ยเขาก็จะลันหนีไปฉะนั้นก็ ให้ดูคลิป ย้อนหลังไปบ้างก็ได้นะฮะเพื่อเป็นผลเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองนะฮะท่านผู้ชมนะ จบแล้วนะฮะ สำหรับการแนะนำนิดนึง เอาละฮะตอนนี้เหรียญที่ปอปาประกาศรับซื้อ ท่านผู้ชมฮะเอาหลักๆกันก่อนนะฮะคือมีเหรียญ10 บาท ที่หายากฮะติดอันดับก็คือ แฟนๆรายการที่เข้ามาติดตามช่องของปอปาใหม่นะฮะเปิดคลิปนี้ดูนะฮะ10 บาทหมุนเวียนที่ปอปาประกาศรับซื้อก็มีปีพ.ศ. 2531 จดไว้นะฮะจดไว้แฟนๆรายการจดไว้นะฮะ มีปีพ.ศ. 2531 พ.ศ. 2541 พ.ศ. 2542 พ.ศ. 2543 พ.ศ. 2534 สุดท้ายก็คือพ.ศ. 2553 แล้วต่อมาก็เป็นเหรียญวาระต่างๆ อันนี้ใครมีนะฮะใครมีที่ติดตามช่องของปอปาใหม่ที่ยังไม่รู้นะฮะคลิปนี้รวมให้เลยนะฮะรวมให้เลยนะฮะ ต่อมาฮะก็เป็นเหรียญ เสด็จนิวัตพระนคร ต่อมาก็เป็นเหรียญ2 บาทสีขาวปีพ.ศ. 2550 เหรียญ2 บาทสีขาวปีพ.ศ. 2551ไอ้โทษที สีทองเหลืองนะท่านผู้ชมเบลอแล้วฮะเบลอแล้วปอปาชักเบลอแล้ว ต่อมาก็เป็นเหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2530 50 สตางค์ปีพ.ศ. 2534 เหรียญ5 บาทเรือหงส์ปีพ.ศ. 2531 เหรียญครุฑ1 บาท ปีพ.ศ. 2517 ดูนะใครที่มาติดตามช่องของปอปาใหม่ๆอาจจะยังไม่ได้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆหลายๆคลิปเนี่ยเดี๋ยวปอปาก็จะนำฮะหลายๆวันที่ปอปานำเสนอประกาศรับซื้อไปเนี่ยปอปาก็จะมารวมให้นะยกตัวอย่างเดี๋ยวปอปาประกาศรับซื้อ เหรียญพ.ศ.อื่นๆปีอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวหลายๆคลิปแล้วปอปาก็จะมารวมให้นะฮะจะเป็นผลดีสำหรับแฟนๆรายการที่เข้ามาติดตามช่องของปอปาใหม่ๆสามารถรวมได้นะฮะ สามารถรวมได้นะฮะ ถ้าจะรอให้ปีใดปีหนึ่ง มีมากพอคุ้มกับค่าจัดส่งเนี่ย คุ้มกับมาแลกเปลี่ยนเงินทางช่องของปอปาเนี่ยก็จะนานฉะนั้นใครที่ดูคลิปของปอปานะฮะ ใครที่ดูคลิปของป.ปลาก็สามารถ รวบรวมแต่ละ ชนิดราคาแต่ละพศที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปนะฮะ คือเปิดรับซื้อผ่านช่อง YouTube แล้วเนี่ยป.ปลาประกาศรับซื้อจริงฮะคือเข้าใจแฟนๆรายการนะฮะก็ยังถามป.ปลาว่า ซื้อจริงหรือเปล่าซื้อจริงหรือเปล่า ช่องของป.ปลานะประกาศไปแล้วเนี่ยรับซื้อจริงฮะถ้าหากว่าป.ปลาไม่ประกาศยุตินะฮะ จะยุติเหรียญไหนหรือจะลดราคาเหรียญไหนเนี่ยที่ประกาศรับซื้อไปป.ปลาจะประกาศ ทางผ่านทางช่อง YouTube นะ ผ่านทางช่องของเรา ว่าเหรียญนี้ขอยุติไว้ก่อนก็บอกตรงๆนะฮะคือ จะไม่ทำแบบว่าเหรียญนี้ประกาศรับซื้อไป เหรียญละ10 บาทนะฮะพอมี แฟนๆ ผ่านไป2 เดือนเนี่ยแฟนๆส่งมาป.ปลาบอกว่ารับซื้อเหรียญละ5 บาท จะไม่ทำอย่างนั้นนะฮะถ้าจะรับซื้อเหรียญละ5 บาทเมื่อไหร่เดี๋ยวป.ปลาจะแจ้งลงคลิปผ่านช่อง YouTube ของป.ปลานะฮะเข้าใจนะฮะทุกเหรียญที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปให้ราคาไปแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมนะจะยุติหรือจะลดราคาลงป.ปลาก็จะบอกนะฮะท่านผู้ชมนะ ไม่ยุติแบบกลางคันโอเคนะฮะ จบแล้วนะสำหรับ การนำเสนอ บอกกล่าวสำหรับเหรียญที่ป.ปลาประกาศรับซื้อแล้วก็ลองรวบรวมดูท่านผู้ชมลองรวบรวมดูนะฮะ คลิปนี้หลักๆก็คือมาประกาศรับซื้อเหรียญ10 บาท2สีวาระต่างๆด่วนเลยนะฮะใครมีคลิปนี้ดูแล้ว จบจากคลิป เตรียมส่งให้กับป.ปลาได้เลยนะฮะป.ปลาขอนะฮะเมื่อป.ปลาไม่มีป.ปลาก็จะขอเร่งด่วนให้แฟนๆรายการนั้นส่งมาเพื่อ เราจะได้ไป จำหน่ายจ่ายต่อแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการที่ยังไม่มีเหรียญ10 บาท วาระต่างๆนะท่านผู้ชมนะถือว่าเราร่วมด้วยช่วยกันนะ เดี๋ยวเรื่องราคาขายออกนั้น เดี๋ยวป.ปลาจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะตอนนี้เป็นราคารับซื้อก็คือป.ปลาประกาศรับซื้อเหรียญละ13 บาทนะใครมีก็สามารถรวบรวมแล้ว ส่งมาขายกับป.ปลาได้นะฮะเกิดแฟนๆรายการมี เหรียญรุ่นนี้ประมาณ20 เหรียญนะฮะ มันก็ไม่คุ้มค่าส่งฉะนั้นก็ลองสังเกตดูเหรียญที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปลองสังเกตดูนะฮะก็สามารถเติมนะฮะถ้ามีอยู่ก็เติม เข้ามา เพื่อให้คุ้มค่าจัดส่งแล้วก็ มาแลก ได้เป็นเงินที่คุ้มนะฮะ ที่คุ้มใช้คำว่าคุ้มนะท่านผู้ชมพอที่แฟนๆจะได้เงินจากป.ปลาที่ป.ปลาจะแบ่งไป อย่าไปรอนะใครมีเหรียญ แบบนี้10 เหรียญ20 เหรียญก็ลองดูข้างตัวนะว่ามีเหรียญแบบนี้อยู่หรือเปล่าโอเคนะคลิปนี้ก็ผ่านไปหลายนาทีพอสมควร คลิปนี้ดูเหมือนป.ปลาจะเร่งรีบนะฮะก็คือป.ปลานั้นทำหลายเหรียญรวบนะท่านผู้ชม เพราะป.ปลานั้นไม่ได้มาทำคลิป เพื่อยอดวิวนะฮะ เพื่อยอดวิวสักเท่าไหร่ถามว่าได้เอาไหมเอาฮะท่านผู้ชมไม่โกหกฮะยอดวิวยอดรายได้ป.ปลาก็เอานะแต่หลักๆก็คือ สังเกตดูว่าป.ปลาจะไม่ทำเหรียญนี้เหรียญเดียวฮะนานๆทีป.ปลาก็จะมารวมเหมือนคลิปนี้นะฮะ ก็คือนั่นหมายความว่าป.ปลาไม่ได้รอยอดวิวอย่างเดียวท่านผู้ชม ป.ปลานั้นตั้งใจจะมาเป็นพ่อค้าคนกลางซื้อ แล้วแบ่งปันจากแฟนๆที่มีเยอะแล้วก็นำไปแบ่งปันให้กับแฟนๆพี่น้องชาวไทยเราที่ยังไม่มีฮะเพราะยังมีอีกหลายคนหลายท่านเป็นนักสะสมชอบในการสะสมแต่ยังไม่มีป.ปลาขอเป็นพ่อค้าคนกลางนะท่านผู้ชมนะ จบฮะคลิปนี้ จบฮะคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบเจอกันใหม่ คลิปนี้ด่วนเลยนะใครมี10บาท2สีที่ระลึก หลายๆวาระ คลิปนี้สวัสดีครับ